เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
นี่ เหมือนในห้างไง
เออเหมือนเลยเหมือนของเล่นในห้าง
เป็นไอตัวแป้นบาสเหมือนในห้างที่เราไปหยอดเหรียญเล่นกัน
เออที่เราหยอดเหรียญอันนี้ใหญ่ไหม
ใช่ไหมใหญ่ไหมจะบอกว่ามันใหญ่มากเหอะเนี่ย
เอ้ยเทียบกับกระป๋องโค้กก็แบบใหญ่นะ
กระป๋อง ใช่ประมาณ 50-60 เซนไม่ใช่อันจิ๋วหลิวนะ อันเบอร์เริ่มเบอร์เทิม
เอออันนี้อันเซตใหญ่
นี่เวลาเล่นเล่นยังไงก็คือใส่นี่
น่าเล่น
เดี๋ยวก่อนนะฟึบ
ดีดอ้ายได้คะแนน
เห็นไหมมีแต้มขึ้นด้วย
ได้สองแต้มเลยเหรอ
นี่จะบอกว่าไอตัวเนี้ยมัน advance มาก เพราะปกติแล้วมันจะมีแบบเซตให้อยู่เฉยๆก็ได้
เออ
หรือว่าจะเซตให้เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาก็ได้
อ่า ก็คือยากขึ้นอีกหน่อยนึง
ก็ใช่ มันจะมีเซ็นเซอร์เนี่ยอ่ะขึ้นเป็น4 แต้มละ
เฮ้ยได้สี่แต้ม
ปึ๊บงี้
เฮ้ยหกแต้ม
และนอกจากนี้นะ มันยังมีโหมดจับเวลาด้วย แล้วก็เล่น2คนสลับกัน
อ๋อแข่งกันได้
คนละประมาณ 30-40 วินาที
เอ้ย
ใช่นี่ให้ดูนี่ ตรงนี้นี่ที่ลงมาปุ๊บ น
ดีดี่
มันมีหมุนได้ด้วย เห็นไหม
อ๋อเล็งเล็งเล็งพิกัด
ชึบ
อ่าเอาลูกใหม่ลูกใหม่
ชึบ เราก็ต้องเลงอันนี้มัน
อ่า
advance แล้วนะ
เออ
เป็นไง
เพราะมันสายไปสายมาน่าเล่นน่าเล่น
เก๋ บอกเลย